สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันอังคารนะฮะก็ทิศทางตลาดหุ้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ครับ อา ครับ
สองวันมานี้เมื่อวานบวกไปแปดจุดได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เช้าวันนี้เองก็บวกมาอีกหน่อยนึง
ครับ
แต่กว่าจะบวกได้ก็ลุ้นเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ๆครับ
เรียกว่าตกขึ้นตกลงเลยนะครับวันนี้เองก็มีหุ้นกลุ่มปตท
ใช่ใช่ครับ ใช่ ปตท.
จริงๆไม่ใช่ทั้งกลุ่มเพราะว่ามีปตทสผ
สผ. ใช่
ที่ลงมาถ่วงตลาดนะครับเปิดมานี่สผเจอก่อนเลย
ใช่ใช่ ปตท. สผ. ใช่ใช่ครับ
นะครับนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคู่หนึ่งก็คือ ซี อาร์ ซี กับ ซี พี เอ็น
อา
อ่าอันนี้ก็ลงคู่กันลงมาเหมือนกันนะครับนะ
ค้าปลีก ครับครับ
ก็จุดให้ sentiment ตลาดก็เอียงไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนะแต่ว่าตามตลาดก็ตั้งหลักเร็วนะแล้วก็ค่อยๆกระเตื้องกลับขึ้นมานะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
วันนี้ถ้าคุณไปดูจริงเห็นเลยว่าหุ้นตัวใหญ่นี่ก็ทรงๆนะครับเสียลบนิดหน่อยอ่านะครับนะแต่ว่าตลาดเล่นด้วยตัวเล็กตัวกลางอ่านะครับที่ดันขึ้นมาสอดแทรกขึ้นมาไว้นะครับนะ
อา ใช่ๆ อาครับครับใช่ใช่ ครับ
เรียกว่าพยายามสู้อยู่เหมือนกันในแง่เชิงของคำศัพท์ที่เขาเรียกกันว่าสู้อ่ะหุ้นสู้นะครับนะพยายามสู้อยู่แล้วก็ทำให้ก็ถือว่าปิดสำรวจสำเร็จอยู่ระดับหนึ่งนะครับ
อา อาครับ อาใช่ครับ บวก
แม้ว่าอาจจะดูไม่ค่อยถูกใจหรือว่าสวยหรูถูกใจใครมากมายนะครับแต่มันก็โอเคอยู่นะอย่างน้อยก็บวกต่อมานะครับนะแล้วก็ทรงแบบนี้ก็ถือว่าพอมีลุ้นอยู่เหมือนกันสตัวเซตนะครับคือ
บวกนิดหน่อย ครับ อาครับ อา ครับ อาครับ
ถ้าในเชิงของตลาดคือว่าถือว่ายืนยืนได้ดีระดับหนึ่งนะครับนะ
อาครับ
ก็ดูดูกันต่อไปครับช้างที่ปิดที่ หนึ่งสามเจ็ดหกจุดแปดสาม บวกไป ศูนย์ จุดห้าห้า นะครับนะ
ฮะ
volume ก็ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสาม ล้านบาทก็ใกล้เคียงวันก่อนนะครับนะแต่ดูอาการแล้วผมบอกโอ้ตัวบ่ายต้องมาลุ้นกันหน่อยนะเพราะเมื่อเช้าเห็นลบอยู่ไม่กี่ตลาดมีฮั่งเส็งที่ลบ
ครับ ใช่ อืมฮั่งเส็งลบจีน
อ่านะครับนะคนอื่นเขาบวกนะ
ใช่ใช่
มันถึกมันจะบ่ายๆมานี่
เริ่มเริ่มแดง
เริ่มแดงมากขึ้นเดี๋ยวมาลุ้นกันหน่อยนะครับนะ
ใช่เริ่มแดงมากขึ้นครับฮะ
ว่าไหวไม่ไหวครับเอาครับ Tfex เกิดอะไรขึ้นฮะ
ครับ ก็ SET ห้าสิบเมื่อเช้าที่เปิดตลาดมาก็ย่อลงไปเหมือนกันนะอ่าแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆ ปรับตัวขึ้นมานะเมื่อเช้าเนี่ย SET ห้าสิบเนี่ยลงไปทำจุดต่ำสุดเนี่ยแถวแถวบริเวณเนี่ยแปดร้อยสามสิบหกจุดเก้าแปด จุดก็แถวแถวแปดร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะติดลบไปประมาณ สี่จุดสามสอง จุดนะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆ ขยับค่อยๆ ไล่ไต่ไต่ขึ้นมานะฮะจนกระทั่งปิดตลาดก็เหลือติดลบอยู่เล็กน้อยนะลบ ศูนย์จุดแปดสาม จุด อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบจุดสี่เจ็ด จุด เซ็ตเนี่ยยืนปิดในแดนบวกได้นะแต่ SET ห้าสิบก็ยังลบอยู่เพราะอย่างที่เมื่อกี้พี่ตีบอก SET เนี่ยมันมีหุ้นขนาดกลางแล้วก็เล็กเนี่ย เข้ามาด้วยนะมันก็เลยทำให้ สามารถดันนะฮะตัวเซ็ตให้ให้กลับขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้แต่ตัว SET ห้าสิบเนี่ยมันมีแต่เฉพาะหุ้นขนาดใหญ่นะที่อยู่ในห้าสิบอันดับแรกนะฮะแล้ววันนี้อย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปสผเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็ลงค่อนข้างแรงนะเนี่ยปิดตลาดเมื่อเช้าเนี่ยอยู่อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบนะก็ก็ถ่วงตัว SET ห้าสิบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีตัว ซี อาร์ ซี ใช่ไหมฮะที่เมื่อกี้พี่ตีบอกซี
อืม
อาร์ ซี วันนี้ก็ลงแรงนะปิดตลาดเช้าอยู่ที่สามสิบสามบาทห้าสิบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัว ซี พี เอ็น ใช่ไหมฮะปิดเมื่อเช้าอยู่ที่หกสิบสี่บาทห้าสิบนะอันนี้เป็น Market Cap ใหญ่นะที่ที่ที่ลงค่อนข้างชัดเจนแล้วลงแรงเมื่อเช้า อีกตัวหนึ่งที่ที่ลงแรงเหมือนกันนะ บี ที เอส นะฮะเมื่อเช้า บี ที เอส ก็ลงค่อนข้างแรงนะ ติดลบไปมากสุดเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ตอนปิดเช้าเนี่ยสามารถตีตื้นกลับขึ้นมานะเหลือติดลบอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะปิดที่หกบาทสิบห้าสตางค์รู้สึกว่า บี ที เอส เนี่ยมีประเด็นในเรื่องของจำนวนผู้โดยสารสายสีเหลืองกับสีชมพูเนี่ยจำนวนผู้ใช้
เหลือง เอ๊ะสีเหลืองสีเขียวตัวส่วนต่อ
อ๋อสีเหลืองกับสีเขียวนะจำนวนผู้ใช้บริการมันมันไม่ได้เป็นไปตามเป้านะอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งแล้วก็เงินที่เขาเอาไปลงทุนในบริษัทอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นในเคอรี่ในซิงเกอร์เนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังยังไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเพราะว่าทั้งเคอรี่แล้วก็ซิงเกอร์เนี่ยผลการดำเนินงานเขายังขาดทุนอยู่นะอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เมื่อเช้าหุ้น บี ที เอส ก็เจอแรงขายค่อนค่อนข้างหนักนะก็กดกดทำให้ตัวเซ็ตแล้วก็ SET ห้าสิบก็ก็เลยย่อลงมานะฮะก็ก็คิดว่า SET ห้าสิบก็ยังยังต้องระวังอยู่บ่ายนี้นะถึงแม้ว่าจะดีดขึ้นมาแต่ก็ดูจากทรงแล้วก็อาจจะขึ้นมาได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงในช่วงนี้เพราะว่ายังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาหนุนแล้วก็ตลาดรอในเรื่องของการประชุมเฟดด้วยนะครับนะฮะ
อืม
นะฮะ
เอาละครับมาดูเซ็ตกันต่อนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าในช่วงสองสามวันมานี้มาก็ถือว่าดูดูดีขึ้นนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยมัน
อ่าครับ
มันลงแล้วมันก็เด้งกลับลงก็เด้งกลับนะครับนะแล้วก็ทำให้มีโอกาสที่จะลุ้น
อาครับครับ
rebound สำหรับตัวเซ็ตนะครับนะ
ใช่ ครับครับ
ก็เรียกว่ายังไม่ถึงกับดูทรงเสียอะไรนะครับนะคือแน่นอนถ้ามองในภาพรวมใหญ่ๆอาจจะดูดูไม่ค่อยสวยนะเพราะว่ามันลงมาก่อนนะครับนะแต่ใน
อาครับ อาครับ ครับ
short term ถือว่าพยายามจะ rebound แล้วนะครับนะ
อาครับ
ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะครับนะคือต้องบอกว่าธรรมชาติหุ้นนะ
ครับ อา
ลงจุดหนึ่งเดี๋ยวต้องมีเด้งสับอยู่แล้วนะครับเพียงว่าจะเด้งแบบเด้งแบบสั้นๆหรือเด้งก็ลงหรือว่าเด้งกันเด้งต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับนะตอนนี้ใกล้ๆก็อาจจะมองหลักสองด้านหลักคือหนึ่งสามแปดศูนย์ถ้ายืนได้ก็
เด้งใช่ๆ อืมอา อาครับ ครับ
rebound ต่อ
ครับ
แต่ถ้าเกิดผ่านขึ้นไปถึงหนึ่งสามเก้าห้าผ่านได้ก็เป็นการฟื้นตัวอาจจะเป็นอีก
ครับ
step หนึ่งนะครับนะในช่วงนี้ลุ้นกันสองช่วงนะครับนะแล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าจะถามว่าเซ็ตจะไปได้ดีไม่ดีเนี่ยก็ต้องดูที่
ครับ ครับ
flow เงินนะครับนะโดยเฉพาะต่างชาตินะครับนะ
ใช่ใช่ ครับ
ถ้าเขาหยุดขายเช่นเมื่อวานนี้คือเมื่อวานนี้ก็ซื้อจริงแต่ซื้อนิดเดียวร้อยกว่าล้านเองไม่ถือไม่ถือว่าเยอะอะไรนะฮะนะครับนะแต่เห็นชัดเจนเลยพอพอเขาไม่ขายนั่นเอง
อาใช่ ใช่ อา ใช่ครับ อืมครับ
หุ้นมันพร้อมที่จะ rebound อ่าเราก็หวังแค่นั้นแหละนะครับนะคือถ้าเขาซื้อด้วยก็ก็โอเค
ขึ้นไปได้ ครับ ก็ดีก็ยิ่งดีใช่
อ่าก็ดี
<chuckles> ขออย่าให้ขายซ้ำแค่นั้นเอง
<laughs> ใช่ ใช่แค่นั้นเองนะครับนะคือหยุดขายก่อนนะครับนะคือจะซื้อมากซื้อน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยคือหยุดขายหุ้นมันน่าจะโอเคขึ้นนะครับสำหรับบ้านเรานะเพราะ
ครับ อาครับ อา อย่าขาย ใช่ครับ ครับ
ประเด็นหลักบ้านเราวันนี้คือทั้งเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรนะครับนะแต่เราก็ติดเรื่องประเด็นคือเราไม่มีเงินที่จะซื้อดันหุ้นขึ้นไป
ใช่ อา อา
พอไม่มีเงินซื้อเหมือนก็ได้มาดับหนึ่งปุ๊บพอเงินซื้อไม่มาก็ก็ขายมาใหม่
อืมมันก็ขึ้นขึ้นยากอา
มันก็ลงมาใหม่นะครับนะแล้ววันนี้เราก็ต้องหวังมีเงินใหม่ๆเข้ามานะครับนะ
ใช่ๆครับครับ
เดี๋ยวรอดูกันไปฮะเซ็ตบ่ายนี้เราจึงเลยจึงเชื่อว่าเซ็ตน่าจะแกว่งตัวเป็น sideway แล้วก็อาจจะมีลุ้นปิดบวกนะครับนะก็หวังว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าดูจากที่ผ่านมาแรงขายตัวใหญ่มาเริ่มกดหุ้นไม่ค่อยลงนะครับนะเราก็เลยมองเชิงบวกในเชิงที่ว่าเป็นบวก
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
short term ว่าน่าจะมีลุ้น
ครับ
rebound สตัวเซ็ตนะครับนะครับรับมองที่เดิมครับหนึ่งสามหกหกต้านหนึ่งสามแปดศูนย์อยู่ครับนะส่วนแล้วก็กลยุทธ์เหมือนเดิมลงซื้อขึ้นขายไปนะครับนะส่วนของตัวหุ้นมองตัว
ครับครับ ครับ
เอส เอ็น เอ็น พี นะฮะ อันนี้ยี่สิบแปดบาทมาสิบแปดหนึ่งมาได้ดีนะฮะคือขึ้นแล้วไม่เวียงกลับลงไปนะครับนะอันนี้ก็ลุ้น
ครับ ครับ
rebound ต่อฮะมอง สิบเก้าหนึ่ง กับ ยี่สิบจุดสี่ อยู่สตัวของ
ครับ
เอส เอ็น พี ครับ
ครับ
ช่วงนี้สังเกตว่าหุ้นกลุ่มอาหารหลายตัวทรงเริ่มดูดีขึ้นนะเป็นลักษณะ
ครับ
ลงมาข้างล่างแล้วก็เริ่มไต่ตัวขึ้นมาใหม่นะครับตรงแบบนั้นนะครับนะอีกตัวก็ตัว
อืมครับ ครับ
เอ็น เอส แอล นะฮะ อันนี้แม้ว่าอาจจะไม่ขยับตัวขึ้นไปแต่ก็ไม่ถึงกับลงมาแล้วนะครับนะมี sideway ชัดเจน volume ไม่มีฮะแห้งนะครับสับแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าลุ้นชนแนวต้านอยู่กันตรงแถวสิบเก้าบาทผ่านได้มองไป
ครับ
สิบเก้าจุดห้า แล้วก็ถัดไปแถวยี่สิบกว่าบาทเลยสำหรับตัวของ เอ็น เอส แอล นะครับนะ
ครับ
หุ้นพวกนี้มันมีอาจจะมีข้อเสียตรงที่ว่า volume อาจจะดูน้อยนะครับนะแต่ถ้าว่าจังหวะมันซื้อแล้ว
อา
volume มาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันมันจะกระชากเร็วนะครับนะ
ครับครับ
และอย่างเรามองว่าช่วงพักตัวลงมาเนี่ย volume มันไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าหุ้นค่อนข้างนิ่งพอสมควรนะครับแล้วลุ้น rebound เอามอง
อา ครับครับ
trading ทั้งสองตัวนะครับส่วน
ครับ
Tfex ตัวไหนดีครับ
ก็ในส่วนของผมนะฮะบ่ายนี้ภาพของ SET ห้าสิบเองก็คิดว่ายังน่าจะยังทรงๆแหละนะฮะคงคงไม่น่าจะขึ้นหรือว่าลงแรงนะฮะ เรามองแนวต้านเนี่ยก็อยู่แถวๆเส้นนี่ฮะเส้น ห้า วันกับ สิบ วันนะแถวๆนี้ฮะแปดร้อยสี่สิบถึงแปดร้อยสี่สิบสาม จุดเนี่ยก็จะเป็นโซนแนวต้านนะก็จะอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะฮะ ส่วนแนวรับด้านล่างเนี่ยอยู่แถวๆบริเวณนี้ฮะแปดร้อยสามสิบแปด จุดนะแนวรับแรกนะฮะแนวรับถัดไปก็โลของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยแถวๆแปดร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะแต่แต่เรามองว่ายังไม่ได้ไม่น่าจะไหลลงไปแรงขนาดนั้นแหละนะอย่างมากก็อาจจะลงมาแถวๆแปดสามแปด จุดได้นะฮะด้านบนก็แถวๆแปดสี่ศูนย์ถึงแปดร้อยสี่สิบสาม จุดก็จะเป็นโซนแนวต้านด้านบนนะก็ก็น่าจะแกว่งอยู่ในกรอบแถวๆนี้ไปก่อนสำหรับบ่ายนี้นะนะครับส่วนตัว SET ห้าสิบ Future นะฮะเมื่อเช้าปิดก็อยู่ที่แปดร้อยสามสิบหก จุดนะก็ น่าจะ น่าจะมีการดีดขึ้นมาเล็กน้อยจากจากจุดต่ำสุดของเมื่อเช้านะฮะเหลือติดลบ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดนะฮะเราแนะนำให้รอไปก่อนนะช่วงนี้ก็ wait and see ไปก่อนเพราะว่าแนวโน้มของ SET ห้าสิบก็ยังยังไม่ได้ชัดเจนเลยสักทีเดียวนะเราก็เลยแนะนำให้รอไปก่อนส่วนตัว Single Stock Future นะตัวที่เรามีการแนะนำเอาไว้เมื่อเช้าก็จะมีตัวเอราวัณนะเอราวัณซีรีส์ H นะปิดตลาดเมื่อเช้าอยู่ที่ห้าบาทแปดสตางค์ดูเหมือนว่าจะย่อลงมานะแต่ย่อลงแต่ย่อลงมาแล้วเนี่ยสามารถดีดกลับขึ้นมาได้นะก็ก็พยายามจะไต่กลับขึ้นมาก็ถือว่าแนวโน้มโดยรวมยังยังดีอยู่นะเมื่อเช้าเราแนะนำให้ซื้อหรือว่าให้เปิด long ไว้ก็ ยังสามารถถือต่อได้นะสำหรับสถานะ long นะครับส่วนเป้าทำกำไรแถวๆบริเวณห้าบาทสี่สิบไปจนถึงห้าบาทแถวๆเกือบเกือบห้าบาทหกสิบแถวๆนั้นนะเป้าทำกำไรจุดตัดขาดทุนอยู่ที่สี่บาทเก้าสิบสตางค์นะครับส่วนค่าเงินบาทก็เมื่อเช้าแข็งค่านะเมื่อเช้าแข็งค่าล่าสุดก็ยังอยู่แถวๆสามสิบห้าบาทสามสิบสองสตางค์นะก็ดูเหมือนว่าจะแข็งค่าก่อนในช่วงสั้นๆนี้เพราะว่าดอลลาร์ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาอ่อนค่านะก่อนที่จะทราบผลการประชุมเฟดนะดอลลาร์ก็อาจจะมีการอ่อนค่าเล็กน้อยจากการขายของนักลงทุนนะบาทก็เลยกลับกลับมาแข็งนะฮะแต่เรามองว่าเงินบาทยังไม่น่าจะแข็งไปได้ไกลนะนะฮะก็ก็ต้องดูสถานการณ์ในเรื่องของการประชุมเฟดด้วยว่าเฟดจะส่งสัญญาณยังไงนะเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินก็เดี๋ยวอาจจะมีผลมาถึงตัวค่าเงินบาทเราได้ก็ก็ยังต้องระวังความผันผวนอยู่นะฮะแนวรับแถวๆสามสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์นะฮะแนวรับแรกแนวรับถัดไปก็แถวๆสามสิบห้าบาทต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนแนวต้านด้านบนแถวๆสามสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ตัว ยู เอส ดี Future Series H นะฮะปิดตลาดเช้าก็อยู่ที่สามสิบห้าบาทสิบหกสตางค์นะก็ปรับตัวลงมานะยี่สิบห้าสตางค์เลยนะครับใครเทรดก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะสำหรับตัว ยู เอส ดี Future ส่วนราคาทองก็ดูเหมือนว่าจะขยับขึ้นมานะแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นแรงนะ ล่าสุดอยู่ที่ สองพันสามสิบสี่ เหรียญต่อออนก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้ มีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาแต่ก็ต้องบอกว่ายังต้องระวังอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกต้องรอผลการประชุมเฟดนะฮะแล้วดูว่าประธานเฟดจะส่งสัญญาณออกมายังไงนะเกี่ยวกับการ ดำเนินนโยบายของเฟดนะโดยเฉพาะในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้จะมีผลต่อราคาทองอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ยังต้องระมัดระวังเราเรามองว่าในวันนี้ เนี่ยราคาทองก็ไม่น่าจะเคลื่อนไหวไปไหนนะ แนวรับแถวๆบริเวณ สองพันสิบ นะฮะแถวๆ สองพันสิบ เหรียญเนี่ยเป็นโซนแนวรับส่วนแนวต้านด้านบนแถวๆ สองพัน แถวๆ สองพันห้าสิบ นะฮะวันนี้ก็น่าจะแกว่งแคบๆก่อนแหละแต่ต้องระวังพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะผันผวนเพราะว่าจะเป็นวันที่ทราบผลการประชุมเฟดส่วน Gold Online Futures นะฮะ Series H ปิดตลาดเมื่อเช้าอยู่ที่ สองพันห้าสิบหกจุดห้า นะฮะก็ปรับตัวขึ้นตามราคาทองโลกนะเราแนะนำให้รอก่อนนะครับช่วงนี้ยังไม่ได้ให้ทำอะไรนะเพราะอย่างที่บอกขอรอดูความชัดเจนเกี่ยวกับเฟดก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในแง่ของการเก็งกำไรใครใครจะเข้ามาเก็งกำไรก็ระวังด้วยแล้วกันนะฮะช่วงนี้จับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับนะฮะ
โอ้บิตคอยมาอยู่นะ
ฮะ
อ่าขึ้นอยู่สามหมื่นกว่าแล้ว
ครับ
ก็รอลุ้นกันไปฮะสามหมื่นสี่หมื่นเอ๊ะสี่หมื่นกว่า
ครับ
ลุ้นเงินที่สี่หมื่นห้าอยู่ช่วงนี้สำหรับตัวบิตคอยนะครับว่ากันไปนะครับนะ
ครับ ฮะ
มาตอบคำถามที่ก่อนตอบคำถามต้องแจ้งข่าวสารนิดนึงก่อนนะครับวันนี้ทางด้านของรัฐมนตรีการท่องเที่ยวนะครับนะเขาบอกว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจีนกับมาเลเซีย
ครับ ฮะ ใช่
ยังเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
เยอะที่สุดใช่ไหมอ่าครับ
เยอะสุดๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นตลาดใกล้
อ่าใช่ฮะ
ที่เข้ามานิยมบ้านเราอยู่นะครับนะแล้วก็แน่นอนแล้วก็จีนมาเลเซีย
ครับ ฮะ
เกาหลีใต้
อืม
รัสเซีย
อ่าครับ
แล้วก็อินเดีย
ครับ
ห้าชาตินี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะจนถึงปัจจุบันนี้ยังเป็นกลุ่มหลักของประเทศไทยอยู่
อืมอ่า อ่า
<laughs> นะครับนะเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นนะในแง่การเข้ามาเที่ยวประเทศไทยนะครับนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ
ฮะ ใช่ ครับฮะ ฮะใช่
แล้วก็ทำให้ทั้งทั้งปีมาเนี่ยเออเหมียว่าทั้งปีเดือนนี้ดีกว่าเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเดือนแรกนะครับนะก็มีเข้ามาแล้วเนี่ยอยู่ที่เอ่อณวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบเก้านะมีเข้ามาแล้วทั้งสิ้นเนี่ยสองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะครับเพิ่มขึ้นมาจากเอ่อปีที่แล้วก็ประมาณสักอะไรเนี่ยประมาณสักอืมเท่าไหร่เอ่ย
อืม ใช่ฮะ ครับ
เออเขาไม่ได้บอกมาไม่เป็นไรฮะ
ฮะ
ก็เพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับนะแล้วก็มองในภาพรวมก็คืออย่างที่บอกก็คือจีนเป็นคนแรกเลยนะที่เข้ามาเพิ่มขึ้นช่วงนี้
ฮะ อ่ากลุ่มแรก ครับ
ก็อาจจะมีผลกับเรื่องของฟรีวีซ่านะ
ใช่ใช่
ยิ่งช่วงนี้เราประกาศทางการแล้วนี่นะ
อืมใช่ครับ
นั้นอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นก็ได้เดี๋ยวจับตาดูฮะช่วงอาทิตย์มันหลังอาทิตย์นี้ไปก็เป็นเรื่องของตรุษจีนอ่าเดี๋ยวดูว่าเขาจะเข้ามาเยอะหรือเปล่ามาตามดูกันฮะ
อ่าตรุษจีนใช่ ครับ ฮะ
ช่วงนี้เราก็เตรียมตัวเป็นเจ้าบ้านให้ดีแล้วกันนะครับนะคือถึงบอกว่าใครมาก็แล้วแต่เราต้องเป็นเจ้าบ้านให้ดีไปก่อน
ครับฮะ ครับ
นะเพราะว่าเป็นความหวังเดียวเราอยู่เหมือนกันนะเพราะส่งออกก็ถ้ามองในภาพรวมถือว่าไม่ค่อยดีนะครับนะเราก็หวังส่วนนี้แหละเพื่อจะมาเป็นตัวช่วยอะไรก็ว่าไปนะครับนะสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับนะแล้วก็ตัวของ
ใช่ครับ ยังไม่ค่อยดีใช่ไหมใช่ฮะ ครับ อืมฮะครับ ครับ
เอ็น อาร์ เอฟ ครับก็แจ้งว่าตัวเขา เอ็น อาร์ เอฟ เอ่อ Consumer ครับซึ่งบริษัทย่อยเนี่ยเขาสละสิทธิ์การซื้อหุ้นเพิ่มทุนของบริษัทเอ่อ อินดิมน่าจะเป็นอินดิมอินดิมนะดี
ฮะ
ดีเราเด็กอินดิมนะครับนะเอ่อเป็นเป็นบริษัท
ฮะ
เขาเรียกว่าเขาสละสิทธิ์การซื้อหุ้นนะครับนะเขาไม่เอาแล้วก็เขาให้ตัวบริษัทย่อยเขาอีกตัวหนึ่งฮะขายหุ้นตัวของซีวูชนะเทามาด้วยนะครับนะก็เรียกว่ามองหาธุรกิจอื่นใหม่นะครับนะก็อาจจะระบายออกมาต่างๆว่าตัว
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
เอ็น อาร์ เอฟ นะครับนะแล้วก็อีกข่าวนึงก็คือกลุ่มของเซ็นทรัลที่วันนี้ที่มีประเด็นของหุ้นตกลงมาครับอาจจะเป็นกังวลกับตัวไอ้ห้าง
ครับ อา อ๋อครับ อืม
ห้างหรูที่ที่เยอรมันนะครับนะ
ห้างอ๋อ ครับฮะ
มันอะไรมันต้องเข้าฟื้นฟูเลยนะครับแต่เขายังเปิดดำเนินการปกติอยู่นะนะครับนะแต่กลุ่มเซ็นทรัลกลุ่มเซ็นทรัลก็แจ้งมาว่า
อ๋อ ครับฮะ
มันเป็นการลงทุนส่วนตัว
ฮะ
private investment นะ
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวของ ซี อาร์ ซี หรือ ซี พี เอ็น นะอ่านี่ก็เลยให้คำชัดเจนนะ
ฮะ ครับ
คือไม่ได้เกี่ยวกัน
ฮะ
เป็นเงินส่วนตัวของกลุ่มเซ็นทรัลเขาเองนะครับนี่ก็ว่าไปครับเดี๋ยวรอดูว่าหุ้นจะฟื้นกลับมาหรือไม่อ่านะครับก็ตามข่าวนี้กันไปส่วนตัวหุ้นนะฮะ
อา อาครับ ครับ จะกระเตื้องขึ้นมาไหมฮะ
วันนี้ก็สผฮะก็
ครับ
หนึ่งเจ็ดจุดห้า ลบไปสองบาทนะครับนะแล้วก็ปตทสามสี่ลบห้าสิบตังค์แล้วก็
ครับ
บี เจ ซี ครับแบบช่วงนี้ rebound เมื่อเช้าเห็นวิ่งดีกว่านี้นะ
ใช่
แต่ล่าสุดติดมาเหลือ
ย่อลงมา
บวกแค่บวกสิบเอง ยี่สิบสามจุดแปด
สิบตังค์
นะครับนะแล้วก็
ฮะ
บี ที เอส ครับเช้านี้ก็อย่างที่ว่าลงไปค่อนข้างจะแรงหกบาทสิบห้านะครับนะคืออย่างว่ามันไงเนี่ยงานใหม่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ไอ้เรื่องที่อยากจะรู้คำตอบก็ไม่ได้ตอบสักที
ครับ ฮะ ใช่ใช่ครับ อาใช่
สัมปทานเอ่ย
ฮะ
ไอ้เรื่องหนี้สินกันอะไรกันเนี่ยนะครับที่ก็ต้องได้แล้วก็จ่ายก็
ฮะ ยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจนอะไรเลยนะครับนะแล้วก็วันนี้ก็เลยร่วงลงมาเลยนะครับนะตัวทูก็ห้าบาทเก้าสิบครับลบไปห้าสตางค์นะครับนะ
ใช่ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็ตัวที่มีผลกระทบวันนี้คือเดลต้าครับวันวันนี้ตัวถ่วงนะ
อาวันนี้ขึ้นมา
วันนี้บวกมาอาบวกมาบาทหนึ่งนะครับก็ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮะ
หนึ่งจุดหนึ่งจุดนะฮะ
หนึ่งจุด
แล้วก็วันนี้กราฟบวกมาสิบตังค์ก็ ศูนย์จุดสี่เจ็ด แล้วก็ อี เอ ครับนี่ไฟฟ้ามานะหนึ่งสองห้าบวก ศูนย์จุดสามเจ็ด แล้ว ซี พี โอ บวกห้าสิบตังค์ก็ ศูนย์จุดสามแปด เอ่อ เอส ซี จี พี บวกหนึ่งบาท ศูนย์จุดสามห้า
ฮะ
เห็นได้ว่าตัวที่บวกเนี่ยสัดส่วนไม่เยอะนะ
ฮะ
มันแค่ใช่ไม่ถึงจุดห้าด้วยซ้ำ
ครับ
นะฮะแต่ว่าเซตนี้ปิ่มๆนะ
ฮะ
แล้วก็ตัวถ่วงก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะใกล้เคียงกันหมดเลยนะฮะปตทถ่วงปตทนี้ลงห้าสิบตังค์ก็หนึ่งจุดเลยนะอันนี้งั้นกับตัวเดลต้า
ใช่ ปตท ปตทสผ
ตัวอื่นก็คักๆกันไป
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราดูดูพวก ซี อาร์ ซี ซี เป็นวันนี้จะฟื้นหรือเปล่าถ้าฟื้นก็อาจจะช่วยได้บ้างนะเพราะมันก็สัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยก็มาตามดูกันต่อไปครับนะครับมีคำถามส่งเข้ามาได้เลยนะส่วนคำถามจะไม่ค่อยมี
ฮะ ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ อาคำถามยังไม่ไม่เห็นเลยนะ
แต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ครับ
อ่าว่าตลาดมันจะฟื้นไม่ฟื้นนะครับนะ
ครับฮะ
เอาครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ
ครับ
ก็อยากให้มองความมั่นใจอย่างว่าเซ็ตช่วงนี้อย่างน้อยก็ดูดีขึ้นนะครับนะ
ฮะครับ
โอกาส rebound มีนะครับนะ
ครับ
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าถ้ามองช่วงนี้จังหวะอาจจะมองเล่นยากอีกนิดนึงเพราะว่าต่างชาติถ้ายังไม่กลับมาซื้อเนี่ยชัดเจนเนี่ยหุ้นตัวอย่างก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับนะ
อืม ฮะ ใช่ใช่ครับ
ช่วงนี้เห็นเลยว่าหุ้นเล็กหุ้นกลางจะเป็นดูมีภาษีมากกว่านะครับนะแต่ตามถ้าซื้อช่วงนี้คุณก็มองเผื่ออีกหนึ่งช็อตเผื่อไว้คือหุ้นปันผล
อืมใช่ครับ ครับ อาหุ้นปันผล
นะ ถือว่าเป็นตัวหลบภัยที่ดีนะเพราะอย่างน้อยถ้ามันผิดทางอะไรขึ้นมามีผลค้ำไว้เนี่ย
ฮะ ยังมีปันผล ใช่
ราคาไม่น่าจะตกแรงอะไรนะครับแล้วก็บางทีถ้าเป็นผลสวยๆราคาอาจจะวิ่งขึ้นก็ได้นะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวตามดูเราตามมาติดต่อเราตามเราต่อไปนะครับนะเราก็จะนำเสนอต่างๆมาเพิ่มเติมขึ้นขึ้นต่อไปในช่วงต่อไปนะครับนะ
ฮะ อืม ใช่ครับ ครับครับ ครับครับ
ครับเราสองคนลาไปก่อนผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ